สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยหาเคล็ดลับน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับการโน้มน้าวใจกัน จากแหล่งข้อมูลที่ผมว่าเข้มข้นมากเลย เป็นวิดีโอของ Alex Hormozi นะครับ ชื่อว่า 14 Years of Persuasion Advice in 35 Minutes คือเขาอัดประสบการณ์ 14 ปีในการเขียนโฆษณามาให้เราฟังเลย
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่เขาใช้จริง ผ่านการใช้งานจริงมาแล้วในโลกของการตลาด การสื่อสารโดยตรงเลยค่ะ ประเด็นสำคัญคือเขาเน้นสิ่งที่มัน work จริง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือดึงเอาแก่นสำคัญสำคัญที่คิดว่าน่าจะส่งพลังที่สุด เอาไปปรับใช้ได้เลย หรืออย่างน้อยก็ช่วยให้เราเข้าใจวิธีคิดเบื้องหลังการโน้มน้าวใจมากขึ้นนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ประเด็นแรกเลยที่เขาเน้นมากๆ คือเรื่องพาดหัวหรือ headline เนี่ยครับ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ๆสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เขาอ้างอิงคำพูดของเดวิดโอเกอร์วีเลยนะคะ ปรมาจารย์วงการโฆษณา ที่บอกว่าเหมือนเราใช้เงิน 80%ไปกับพาดหัวเลยค่ะ
โห 80%เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะถ้าตรงนี้มันดึงคนไม่อยู่เนี่ย ที่เหลือก็ไม่มีประโยชน์แล้ว พลังของมันอยู่ที่การสร้างตะขอหรือ hook ที่ดีค่ะ ต้องกระตุ้นความสงสัย เขาใช้คำว่า curiosity is king คือทำยังไงก็ได้ให้คนอยากรู้สร้างความแตกต่าง แล้วก็ต้องดึงดูดด้วย
อือหือมีสูตรแนะนำด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าทำอย่างไรให้ได้สิ่งดีโดยไม่ต้องสิ่งไม่ดี แม้ว่าความกลัวที่สุด หรือ how to yay without boo even if your biggest fear อันนี้มันใช้ยังไงให้เห็นภาพชัดๆ ครับ
ก็คือการจับเอาผลลัพธ์ที่คนอยากได้มากๆ yay มาคู่กับการเลี่ยงสิ่งที่เขาไม่ชอบ ไม่อยากเจอ boo ค่ะ แล้วก็พร้อมกับคลายความกังวลใหญ่สุดของเขา biggest fear ไปด้วย อย่างเช่นนะคะทำยังไงให้ present งานอย่างมั่นใจ yay โดยไม่ต้องซ้อมเป็นวันๆ boo แม้ว่าจะกลัวการพูดในที่สาธารณะสุดๆ biggest fear แบบเนี้ยค่ะ มันจี้ใจดำแล้วก็ให้ทางออกในประโยคเดียวเลย
โอ้ น่าสนใจมาก คือนอกจากเรื่องดึงดูดแล้ว การสร้างความน่าเชื่อถือนี่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เทคนิคที่ฟังดูขัดขัดๆนิด ๆ นะครับ คือการยอมรับข้อบกพร่องของตัวเอง หรือสินค้าก่อน หรือที่เขาเรียกว่า damaging admissions อันนี้มันได้ผลจริงเหรอครับ ไม่ทำให้คนยิ่งไม่ชอบเหรอ
อ๋อ ตอนแรกอาจจะฟังดูเสี่ยงนะคะ แต่ว่าหลักการเบื้องหลังเนี่ยคือความจริงใจค่ะ มันซื้อใจคนได้มากกว่าคำสัญญา หรือ trust trumps promise ที่เขาว่าไว้นั่นแหละค่ะ การที่เรากล้าบอกข้อเสียเล็กๆ น้อยๆ ก่อน แล้วค่อยตามด้วยข้อดีที่สำคัญกว่า โดยใช้คำว่า แต่เนี่ยค่ะ มันทำให้ข้อดีนั้นดูน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนที่เขาเทียบกับ Eminem ใช่ไหมครับ ที่แรปยอมรับจุดอ่อนตัวเองไปก่อนเลยทำให้คู่แข่งไม่มีอะไรจะมาโจมตีได้ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ อย่างเรื่องสินค้าเขาให้ตัวอย่างว่ายังไงนะครับ
ค่ะ เขาก็เปรียบเทียบง่ายๆเลยค่ะ อย่างเช่น แทนที่จะบอกแค่ว่าปากกาเราเขียนได้นานกว่า 4 เท่านะคะ ให้ลองพูดว่าปากการุ่นนี้ยอมรับว่ากลิ่นหมึกอาจจะแรงไปนิด แต่รับรองว่าเขียนได้นานกว่าปากกาทั่วไปถึง 4 เท่า แล้วหมึกก็ไม่มีวันแห้งง่าย ๆ ด้วยค่ะ การยอมรับข้อเสียเล็กน้อยตรงๆ แบบนี้ละค่ะที่มันสร้างความเชื่อใจ
เข้าใจเลยครับ พอเราได้ความสนใจได้ความเชื่อใจแล้วเนี่ย การสื่อสารให้มันตรงจุดก็สำคัญเหมือนกัน คุณ Hormozi นี่เขาย้ำมากเลยว่า อย่าใช้คำศัพท์การตลาดกว้างๆ แต่ให้เฉพาะเจาะจงหรือ specific ลงไปให้ถึงประสบการณ์จริงของคนฟังเลย
ใช่ค่ะ ใช่เลย จุดนี้คือการทำให้ผู้รับสารรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันเรื่องของเรานี่นา หรือที่เขาพูดติดตลกว่า how does he know my secrets นะคะ คือมันต้องตรงใจมากๆ จนเหมือนเรารู้ความลับของเขาเลย แทนที่จะบอกกว้างๆว่า ธุรกิจคุณจะดีขึ้น ก็ให้บรรยายภาพไปเลยค่ะว่า คุณจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังไม่หยุดจากลูกค้าที่โทรมาสั่งของอะไรแบบนี้ค่ะ มันเห็นภาพแล้วก็รู้สึกได้มากกว่าเยอะ
ให้เห็นแทนที่จะแค่บอกนี่เอง เหมือนกับว่า แทนที่จะบอกว่าน้ำหนักเกิน ก็อาจจะบรรยายถึงตอนที่ต้องหยุดพักหอบ ตอนเดินขึ้นบันได หรือเหงื่อออกง่ายผิดปกติ แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการใช้รายละเอียดแล้วก็ใส่อารมณ์เข้ามาช่วยด้วย ทำให้ข้อความมันมีชีวิตชีวาขึ้น น่าเชื่อถือแล้วก็จำได้ง่ายกว่ากันเยอะเลยค่ะ
มาถึงประเด็นสุดท้าย แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือเรื่องความเรียบง่ายในการสื่อสาร เขาถึงกับแนะนำให้เขียนเหมือนให้เด็กประถม3อ่านเข้าใจเลยเหรอครับ อันนี้จริงจังแค่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ ฟังดูอาจจะสุดโต่งไปนิดนะคะ แต่ว่ามีเหตุผลที่หนักแน่นมากๆค่ะ เพราะว่าในยุคนี้ข้อมูลมันเยอะมาก คนเราสมาธิสั้นลง แล้วก็เวลาน้อยมากๆค่ะ ถ้าเจออะไรที่ต้องใช้สมองคิดเยอะ ตีความยากๆ เนี่ย เขาพร้อมจะเลื่อนผ่านไปเลย
อ่าจริงด้วยครับ
ใช่ค่ะ ความเรียบง่ายหรือ simplicity เนี่ย มันช่วยลดแรงเสียดทานในการรับสารทำให้ข้อความมันเข้าถึงคนได้ง่ายกว่า เร็วกว่า
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ ที่เขาบอกว่า fancy equals friction simple equals sales ความหรูหราซับซ้อนมันสร้างอุปสรรค แต่ความเรียบง่ายตรงไปตรงมานี่แหละที่ปิดการขายได้จริง
ค่ะ ควรใช้ประโยคสั้นๆ คำง่ายๆ ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจนะคะ หลีกเลี่ยงศัพท์เทคนิค หรือคำฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นเลย เป้าหมายคือสื่อสารให้เคลียร์ที่สุดค่ะ ไม่ใช่โชว์ว่าเรารู้ศัพท์เยอะ
สรุปแล้วนะครับ เคล็ดลับจากประสบการณ์ 14 ปีของ Hormozi ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องพาดหัวที่ต้องดึงดูดต้องโดนใจ การกล้ายอมรับจุดอ่อนเพื่อสร้างความเชื่อใจ การสื่อสารที่ต้องเฉพาะเจาะจงมากๆ ให้เข้าถึงใจคนฟัง หรือการใช้ภาษาที่เรียบง่ายสุดๆ ทั้งหมดนี้แก่นของมันก็คือการเข้าใจคนฟังอย่างลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ หรือถ้ามองอีกมุม มันก็คือเรื่องจิตวิทยาของการสื่อสารนั่นเองค่ะทำยังไงจะทะลวงกำแพงในใจของผู้รับสาร ลดความกังขาลง สร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ แล้วก็ทำให้เขาเปิดรับสิ่งที่เราจะบอกได้ง่ายที่สุด
น่าคิดต่อจริงๆครับว่า ถ้าเราเอาหลักการเหล่านี้ ซึ่งมันเน้นการเอาใจเขามาใส่ใจเรามาก ๆ เลยนะครับ ทั้งการสื่อสารที่ชัดเจนตรงไปตรงมา การสร้างความไว้วางใจเนี่ย ไปปรับใช้นอกวงการโฆษณาดูบ้าง เช่น ในการทำงาน การเจรจาต่อรอง หรือแม้แต่ในความสัมพันธ์ส่วนตัวของเราเอง มันจะช่วยให้การสื่อสารของเราดีขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าจะลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะครับ